กล่าวสวัสดีครับ อ่ะ มันก็หายกันไปนานนะเนาะ สี่เดือนที่ผมไม่ได้ทำคลิปกันเลยนะฮะ วันนี้ผมต้องกล่าวคำขอโทษกับทุกๆท่านที่ติดตามผมมาณที่นี้ด้วยนะฮะ เนื่องจากอุปกรณ์ของผมเนี่ย เรียกได้ว่าเสียหายไปแล้วกันนะฮะ แล้วอยู่ในช่วงโควิดที่เราอาจจะเป็นที่จะต้องเซฟเงินกันนิดนึงละกัน ไหนๆก็กลับมาแล้วละกัน ผมจะมาพูดถึงในหัวข้อนี้ครับผม ก็คือ หากคุณไม่ได้เล่นนานแล้ว แล้วจะกลับมาเล่นอีกทีเนี่ย ควรต้องดูอะไรบ้างนะฮะ อย่างแรกเลยผมต้องบอกว่าผมกลับมาทบทวนในเรื่องของแผนการเล่น เรื่องของอัปเดต เรื่องของทีมที่เล่นกันไว้เนี่ย นานพอสมควรเลยนะฮะ อย่างแรกผมก็เลยสรุปมาได้ง่ายๆอย่างนี้ครับ อย่างแรกเลยนะ คุณต้องดูก่อนว่าแผนล่าสุดที่คุณเตะเนี่ย เตะด้วยแผนอะไร เราเข้าไปสังเกตได้ที่ตรงนี้นะฮะ มันจะขึ้นมาเลยครับว่าคุณเนี่ยเล่นด้วยแผนอะไร เลือกจากดูกะจากการฝึกซ้อมล่าสุดก็ได้ที่เป็นการฝึกซ้อมหลักนะครับผม แล้วก็อย่างที่สองต่อมาคือดูโปรแกรมการแข่งขัน ว่าไอ้นัดล่าสุดเนี่ยที่คุณเล่นน่ะ มันเป็นยังไง อ่ะ เราก็จะเข้าไปดูนะฮะ อย่างเช่นเรามาดูที่ภาพรวมนี้ก่อน ตรงนี้นะฮะ การยิงประตูเนี่ยไปที่ สิบสี่ เข้ากรอบ สิบสอง ฝั่งเขาบุกมาน้อยมาก เอ็กซ์ จี เราเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง อ่ะ ตรงนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบ แต่มีเสียใบแดง เกิดจากอะไร เกิดจากการเล่นหนักไปหรือเปล่า อ่ะ เราจะได้ทบทวนได้ว่าแผนการเล่นของเราเนี่ยมันเป็นประมาณนี้นะ การครองบอลเราไปถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แปลว่าเป็นแผนการครองบอลที่ดี ดูจากแมตช์ล่าสุดนะฮะ ถ้าเกิดไม่มั่นใจย้อนกลับไปดูอีกสัก สอง แมตช์ สาม แมตช์ ว่าเราใช้แผนนั้นอยู่หรือเปล่านะฮะ อ่ะ เราก็ยังใช้แผนเดิมครับ คนที่ทำประตูได้เนี่ย อ่ะ ไอ ไอเจ้านี่น่าจะเป็นตัวสำรองที่ส่งลงมาหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ เอ่อ โทมัส อังซางเตเนี่ย อ่ะ แล้ว แล้วก็ภาพรวมการยิงประตูเป็นยังไง การผ่านบอลเป็นยังไงนะฮะ ขึ้นอยู่กับทีมที่เจอด้วย ส่วนใหญ่เนี่ย ชัยชนะของผมก็จะเป็นประมาณนี้ ผมมาทบทวนจาก เอ่อ ที่ผมไลฟ์ครั้งที่แล้วเนาะ แล้วก็มาทบทวนสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นนาน แล้วก็มาดูว่าฉันจะเล่นต่อกับแผนการเล่นยังไง หรือว่าเล่นต่อกับเซฟนี้ยังไงนะฮะ ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้มีเวลานะ อันที่สองเนี่ยมาดูในลักษณะของแผนการเล่นกันนิดนึง เราจะได้เข้าใจว่าบอลเราเนี่ยวิธีการเล่นเป็นแบบนี้ เวลาเราเข้าไปเล่นอีกทีเนี่ย เราจะได้รู้ว่าเราจะแก้เกมยังไงนะฮะ อ่ะ ของผมนี่เป็นแผนการครองบอลจ่ายทะลุช่องนะฮะ แล้วก็จังหวะการเล่นนี่ค่อนข้างที่จะสมดุลสลับเร็วบ้างช้าบ้างนะฮะ แล้วก็ไม่พยายามเลี้ยงบอลสร้างเกมอย่างสร้างสรรค์เปิดบอลแนวลึกนะครับ อ่ะ เราก็ต้องดูมันไปว่า อ่า แผนการเล่นเราเป็นประมาณนี้ และในส่วนต่อมาเนี่ย เราต้องไปดูต่ออีกนะครับว่า การซื้อขายของเรามีใครไหม จะเข้าจะออก อันนี้ของผมเนี่ยไม่มี แปลว่าเราจะไม่ต้องตามนักเตะคนไหนหรือว่าดูว่า เอ๊ะ เราเคยซื้อไว้หรอ หรือยังไง อ่ะ ไปดูที่เป้าหมายการซื้ออีกนิดนึงครับผม เป้าหมายที่เราดูไว้นะตอนนั้นเนี่ย นักเตะพวกบรรดาพวกเนี้ย เป็นนักเตะที่เราหมายมั่นว่าจะเสริมทัพถูกไหม ถ้าเกิดเราจะเสริมทัพปุ๊บ เราต้องไปดูนิดนึงว่า เออ ตอนเนี้ยเขาสเกลไปถึงไหนแล้ว แล้วเราจะเสริมอะไร ไปดูในทีมชุดใหญ่ครับ อ่า มาดูในตำแหน่งที่เราควรจะเสริมคืออะไร อย่างเช่นของผมเนี่ย ดูดูแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยมีทางด้าน เอ่อ วิงแบ็กด้านขวาเนาะ มีแค่ไอ้เจ้านี่ แล้วก็ใครอีกเอ่ย ไม่ค่อยมีแล้วแหละ ส่วนใหญ่จะเอาพวกเซนเตอร์ที่เล่นขวาได้อย่างเช่น เมนจี้เนี่ยมาเล่นแทนนะฮะ หรือไม่งั้นก็จะอาจจะเป็นแซมฟิลดิ้งเนี่ยนะฮะ แต่เขาก็ไม่ได้ถนัดขวาโดยสิ้นเชิงนะ เราก็ไปดูว่าการซื้อขายเป้าหมายนักเตะของเราเนี่ยมีไหมอ่ะมีอยู่ ก็ต้องมาดูคาเลมเนี่ย ว่าอ่ะสเกลไปถึงไหน ค่าตัวประมาณไหน จุดแข็งจุดอ่อนเป็นยังไง เออ อันนี้คือทีมที่เราดูไว้นะฮะ แล้วก็มาดูกันต่อในเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันไอ้สามนัดเนี่ย มันจะเป็นสามนัดในการปรับตัวในการกลับมาของเรานั่นเองนะฮะ อย่างแรกๆเนี่ยผมขอแนะนำก่อนนะว่า ควรที่จะดูเรื่องนี้ก่อน เพราะว่ามันจะทำให้คุณน่ะแก้ไขสถานการณ์ได้เร็ว แล้วก็หากคุณไม่ได้เล่นนานเหมือนผมเนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณสี่เดือนเนาะ คือวิดีโอล่าสุดของผมคือสี่เดือนที่แล้ว แล้วมาเล่นครั้งเนี้ยมันมีการอัปเดตไปบ้าง อ่า เราก็ต้องดูว่าแผนการเล่นของเราครั้งเนี้ยอาจไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว แต่สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องเข้าใจแผนการเล่นครั้งนี้ก่อน ว่าแผนการเล่นครั้งนี้ของเราอ่ะเป็นแบบไหน เพราะว่าเราอาจจะไปเล่นเซฟอื่น แล้วเซฟทับแผนการเล่น หรือเปล่า แล้วมาเล่นในแผนการเล่นเนี้ยอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าแผนการเล่นในทีมชุดใหญ่ เออทีมที่เป็นทีมใหญ่ละกัน กับทีมเล็กเนี่ยอาจจะแตกต่างกัน ตรงนี้นะฮะต้องดูให้แน่ใจเลยนะฮะ เอ่อการประกบตัวนักเตะเป็นยังไง ลูกตั้งเตะ ลูกคอร์เนอร์เป็นยังไงนะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆในการกลับมาละกัน ว่าหากคุณที่ไม่ได้เล่นนานแล้วแล้วกลับมาเล่นอีกที พอดีมีเวลาว่าง พอดี work from home จะต้องปรับตัวยังไงบ้าง และต้องดูอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ